ช่วงนี้อัดในห้องหนาว สวัสดีจ้าพี่น้องมาเด้อจ้ามื้อนี้สาวในสิพามากินตำซั่วหมึกสายเด้อจ้าพี่น้อง รวมหมึกดาวนั่นเองนะวะโอ้เส้นขนมจีนเราก็เป็นตักสีป้าผักเราก็มีผักกาดกรอบแล้วก็ แคบหมูจับหมากลิ้นไหมหมากลิ้นไหมจ้าพี่น้องมามามา ว่าเราก็กินเด้อจ้าพี่น้อง โอ้ย หมากลิ้นไหมก่อน ลวกแล้วแล้วเนี่ย โอ้ป้าลองมา อืม อืม กินกับข้าว อืม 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 เอา เป็นหยัง เคี่ยวออกปลาหมึกพี่น้อง โอ้เส้นขนมจีนก็ บ่คักเลยมันบ่เวิร์ก อืม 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 มันข้าวเหนียวของมันจ้ะอืม อืม ช่วงนี้อัดในห้องหนาว อันนี้ข่อยมักพี่น้อง หมากลิ้นฟ้าบ่คือหมากลิ้นไหม้หมากลิ้นไหม้ ข้าวหอม เส้นข้าวปุ้นก็ได้อุ๊ย เส้นข้าวปุ้นค้างคืนพี่น้อง ถ้าเขามีสดๆอะมันจะงาม อืม จะหล่นยัง อืม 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 เขาเขาเรียกมาถ่ายเพิ่นว่า เสียเงินก็ย่างมาเต็ง ปลา มันขาด มันงาม มันม้วนบ่ได้ มันได้นิดเดียว อืม ยังเหลืออยู่อืม ยังหมดละ อืม อืม แบบ อืม เอาเนี่ย เหลือแต่ผัก กับ เครื่องนี่ละเครื่องเทศนี่แหละอาทัดคลิปนี้ก็สาวนายกินมุมมามขอขอโทษขออภัยนำเด้อจ้าพี่น้องอ่ะครับกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ